ชาวราศีกุมทุกท่านวันนี้กับผมเองก็ขอน้อมรับ เข้าสู่กับช่องของเรานั่นก็คือช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราก็จะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศีของชาวราศีกุมว่าภายในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านเป็นคนที่เรียกว่า ต่อจากนี้ไปจะมีโชคมีลาภถ้าหากว่าท่านเป็นคนขยันภาคเพียร อยู่แล้วในเรื่องของการงานการเงินการทำมาหากินจนกระทั่งตัวของท่านนั้นได้ตั้งเนื้อตั้งตัวได้ความขยันของท่านนั้นจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีความดีเกิดขึ้นท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีความอดทนท่านเป็นคนที่เรียกว่าไม่ชอบพึ่งพาอาศัยใครท่านทำอะไรก็ทำด้วยใจของท่านท่านมีความมุ่งมานะจึงทำให้การงานของท่านนั้นมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้งานทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ติดไม่ขัดอะไร ในเรื่องของการทำงานท่านยิ่งทำยิ่งขยันท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองจนกระทั่งท่านมีฐานะที่ดีในเรื่องของการเงินการทองท่านก็เป็นคนที่เรียกว่าตั้งเนื้อตั้งตัวได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของท่านในช่วงของเดือนพฤศจิกายนที่เข้ามานี้นั้นดวงของท่านจะโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดการประกอบกิจการต่างๆนั้นก็จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่เสมอ คนรอบข้างก็ให้กำลังใจท่านอยู่เจ้านายก็รักและเอ็นดูท่านอยู่เสมอท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีบุคลิกที่ดี บุคลิกของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีมีความเกื้อหนุนและมีความจุนเจือท่านทำอะไรก็ทำด้วยใจจริงท่านเป็นคนที่เรียกว่าสังคมยอมรับว่าท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีอุปนิสัยใจคอที่ดีท่านเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือสังคมอีกต่างหากการทำงานนั้น ท่านเคยทำส่วนรวมท่านไม่เคยรังเกียจรังงอใครท่านเป็นคนที่เรียกว่าทุ่มเทเป็นคนที่ใช้พละกำลังและจิตใจไม่เคยที่เรียกว่าจะย่อท้อท่านจะช่วยเหลือใครก็ช่วยเหลือด้วยใจจริงของท่านชาวราศี กุมทุกท่านในช่วงของเดือนพฤศจิกายนจะมีดาวพระศุกร์นั้นเข้าสู่ ในราศีธนูอันนี้จะมีโชคมีลาภอีกต่างหากชาวราศีกุมจะส่งแสงที่ดีท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้การงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านอยากได้อะไร ในช่วงนี้ก็จะได้ท่านจะมีเงินมีทองไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ของสิ่งที่ท่านอยากจะได้ก็จะได้ในช่วงนี้การทำมาหากินของชาวราศีกุมในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น จะประกอบกิจการอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่าน ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีโชคมีลาภอีกต่างหากคนรอบข้างก็ให้กำลังใจท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านการเงินการทองนั้นก็มีใช้มีสอยอยู่ไม่ขาดมือในช่วงนี้ก็ถือว่าโชคลาภนั้นเข้ามาเกยในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้จะทำอะไรก็จะเป็นผลดีเหมาะกับการลงทุนอีกต่างหากถ้าหากว่าท่านชอบทำการค้าขายท่านก็จะขายดิบขายดีเหมาะกับการลงทุนท่านจะได้ขยายกิจการหรือว่ามีงานต่อยอดไปอีกเรื่อยๆคนที่เข้ามาอุดหนุนนั่นก็จะเป็นคนที่เรียกว่ามาช่วยเหลือกันอยู่เรื่อยๆเรียกว่าในเรื่องของการงานการเงินนั้นท่านจะประสบกับสิ่งที่ดีๆถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขายก็จะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่มาใช้บริการกับตัวของท่านแต่หากว่าท่านขายทางออนไลน์ก็จะมีออเดอร์เข้ามาอยู่เรื่อยๆท่านจะจับจ่ายใช้สอยหรือว่าท่านจะ ใช้ออเดอร์ของท่านนั้นเรียกว่ามีคนเข้ามาสั่งจองกันอย่างมากมายท่านจะขายของได้ดีไม่ว่าท่านจะขายอะไรก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกต่างหากในช่วงนี้ทำให้การเงินการทองนั้นท่านมี เรียกว่าไม่ขาดกระเป๋า แต่ท่านก็มีรายจ่ายอยู่บ้างก็ถือว่าโอเคท่านก็จะมีจับจ่ายใช้สอยไม่ว่าจะจ่ายอะไรในช่วงนี้ท่านก็ไม่ขัดสนอะไรเพราะว่าเงินทองก็มีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการใช้จ่ายนั้นก็ถือว่าเป็นของธรรมดาบางทีท่านก็จ่ายโน่นจ่ายนี่หรือว่าของใช้ในครอบครัวบางทีก็มีการผุพังหรือว่าชำรุดอันนี้ท่านก็มีการเปลี่ยนหรือว่ามีการซื้อใหม่ก็ถือว่า รายจ่ายของท่านนั้นก็ จะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรรายรับท่านก็มีเข้ามาเพราะว่าเงินของท่านเป็นเงินที่เรียกว่าหมุนเวียนท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเกษตรกร ท่านก็ <coughs> จะลงทุนไปก่อนไม่ว่าจะเป็นค่าปุ๋ยค่ายาค่าสิ่งของต่างๆแต่ใน ตอนท้ายหรือว่าในช่วงของต่อไปก็จะได้กำไรที่ดีอาจจะได้ผลผลิตที่คุ้มค่าเกินความคาดหมายก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีกุมนั้นประสบกับความสำเร็จอยู่เสมอท่านทำงานเกี่ยวกับ รับราชการก็ถือว่างานของท่านนั้นจะเดินไปได้ด้วยดีท่านจะมีเจ้านายคอยรักคอยอุปถัมภ์ คอยค้ำชูท่านอยู่เรื่อยท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จท่านจะมีคนรอบข้างให้กำลังใจท่านบางคนก็ไปได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตได้งานที่ดีกว่าเดิมท่านจะทำอะไรก็มีความสำเร็จในช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้นในเรื่องของโชคลาภก็มีในช่วงนี้ท่านก็จะมีโชคมีลาภบางคนก็อาจจะได้มาจาก การที่เรียกว่ามาจากความมืดหรือว่าโชคลาภมาจากความขวัญอันนี้ก็ให้ท่านลองดูได้แต่ก็อย่าให้มากนักเพราะว่าการเสี่ยงโชคนั้นมันไม่แน่นอนก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีและวาสนาของเราบางคนก็ตั้งอกตั้งใจบางทีก็ไม่ได้บางคนก็ได้เพราะฉะนั้นการที่เราจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นก็ถือว่า มันเป็นโชคเป็นลาภที่บางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจารย์บอกว่าให้เบาๆไว้จะเป็นการดีเสี่ยงบ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นความสนุกเล็กๆน้อยๆอย่างนั้นแล้วก็ได้อย่าไปทุ่มเท อะไรมากนัก ถ้าหากว่าเราจะทุ่มเทก็ให้ทุ่มเทไปในเรื่องของการงานเราเอาหยาดเหงื่อหรือว่าเอากำลังเข้าทุ่มอันนี้ก็จะถือว่าท่านจะได้เงินได้ทองมาก็เพราะน้ำพักน้ำแรงของท่านอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันก็ถือว่าท่านมีเงินมีทอง ก็จะดีกว่าเราไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภการที่เราใช้กำลังวังชาหรือว่าเอาหยาดเหงื่อไปแลกนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของเราเราได้โชคได้ลาภทางนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีทำอะไรเขาก็ให้เกียรติเราและก็ให้กำลังใจเราถ้าหากว่าเราคบกันใหม่ๆอันนี้ก็ถือว่าดีเขาอาจจะเอาใจใส่เราจะไปไหนเขาก็ห่วงใยจะทำอะไรก็ให้ความคิดเห็นซึ่งกันและกันก็ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านนั้นจะทำอะไรให้คิดเสียก่อนทำพูดอะไรให้พูด ก่อนคิดเพราะฉะนั้นคิดก่อนแล้วค่อยพูดแล้วค่อยทำเพราะฉะนั้นการทำอะไรก็ให้ท่านใจเย็นๆก็ไว้อย่าใจร้อนการทำงานอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการทำงานที่ ทำส่วนรวมกันนั้นก็ขอให้ท่านระวังในเรื่องของคำพูดคำจาและอย่างในเรื่องของใจร้อนถ้าหากว่าเราทำงานรวมกันหลายคนก็ให้ท่านใจเย็นๆจะพูดจะจาอะไรก็ให้ท่านไกล่กรองดูให้ดีเสียก่อนในช่วงนี้บางทีบางครั้งอาจจะเกิดเรื่องราวโดยที่ท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ในเรื่องของการงานในเรื่องของสิ่ง สิ่งแวดล้อมรอบตัวของท่านนั้นในเรื่องของสิ่งของต่างๆก็ให้ท่านระวังเอาไว้ในเรื่องทรัพย์สินเงินทองอันนี้อาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมหรือมาขอเอาไปในช่วงนี้ท่านระวังเอาไว้อาจจะมีคนที่เรียกว่าคิดไม่ซื่อตรงหรือว่าอยู่กับเรามาเราไว้ใจเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่เรียกว่าเราจะไว้ใจใครก็ให้ท่านระวังเอาไว้ในช่วงนี้เขาอาจจะไม่จริงจังอะไรกับเรา เราทำดีกับเขาเขาอาจจะไม่เห็นความดีของเราเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีในช่วงนี้สิ่งที่ดีๆก็มีอยู่มากมายสำหรับชาวราศีกุมในช่วงของเดือนพฤศจิกายนในช่วงของวันที่ 16 อีกระยะหนึ่งจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีพิจิกอันนี้ก็จะส่งผลดีให้กับ ชาวราศีกุมทุกท่านอีกเช่นเดียวกันท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้บางท่านนั้นก็จะมีโชคมีลาภอย่างมากมายท่านอาจจะได้มรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษหรือว่าคนเก่าแก่อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันบางคนนั้นอาจจะได้โชคได้ลาภมาจากทางไกลหรือคนที่มาจากทางไกลจะนำเอาโชคเอาลาภมาให้กับตัวท่านในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้สิ่งดีๆนั้นก็มีเข้ามาหาท่านหลายอย่างสิ่งที่ท่านต้องระวังนั่นก็มีอยู่บ้างในช่วงนี้จะคละเคล้าปะปนกันไป การฟังการทำนายนี้นั้นก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้นได้บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นกับตัวเราเพราะว่าการทำนายนี้นั้นเราทำนายโดยส่วนรวมเราไม่ได้ทำนายโดยส่วนตัวเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านอุตส่าห์เข้ามารับฟังคลิปของเราในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีไม่ว่าท่านจะคิดอะไรทำอะไรก็ให้มีความสำเร็จเกิดขึ้นจะหยิบอะไรทำอะไรก็ให้ได้เป็นเงินเป็นทองเพราะฉะนั้นการฟังก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี